านตายเขาอยู่กลางป่าเห็นแล้วก็ขึ้นฮอดพ่อฮอดแม่เฮานี่เนาะสมัยแต่กี้
อืม
บาดเนี่ย
เอาไปไหน
ข่อยขึ้นพ่อละ
ว่า
พ่อเอ้ยมาอยู่มากินซะเด้อ
อย่างนั้น
ขนมอันเจ้ามากเนี่ยนะมาอยู่มากินซะเด้อแต่กี้ก็บ่มีวาสนาซื้อให้กินมันแพง
เออ กูบ่ทันตาย
<laughs> เอามาปั่นกันผู้ฮอ
ตาบ่เห็นหงดอก
เอามาอยู่มากินซะหาเทียตาแจ้ง เอาจุดธูปจักดอก
รุ่นรุ่นนี้ต้องดอกครึ่ง
ดอกครึ่งดอกหนึงมันบ่ฮอด
เออดอกบ่ว่า
เป็นอีหลีนะแม่
บอก บอกอีมันไทยแล้วไปจุดให้พ่อให้แม่มัน
พูดแล้วอ่านได้
นี่ขนมนี่แซ่บอยู่เด้
โอ้
หากินยากสำได้ห่อเท่าไหร่เนี่ย
หากินยากห่อละห้าบาท สมัยตะกี้ก้อนละบาท
เจ้
ก้อนละบาทเด้สมัยนั้นเนี่ย
มันเครื่องบาทวะ
ขนมหนังต้องแอก
บัวบาทหนึ่ง บ้านเจ้าเอิ้นขนมหยังอะ
หนังต้องแอก
บ่
อันนี้ข่อยว่า
เกียวเกียว
ข่อยห้องว่าอัน
อ้าว
คือหนังต้องแอก
นี้ขนม ไม่ บ้านข่อยห้องว่าขนมหำเป็ด
ฮะ
ขนมหำเป็ด
โอ้ยหำเป็ดบ้านพ่อเจ้ามีติมีแต่ค้วยเป็ด
โอ ย เออนั่นแหละเขาจะว่านาเกลียดกับข้อยเป็ดเอาว่าง่ายๆซะ มันคือบ่ล่ะ
ฮะ
คือบ่
โอ้ยหนอ มันจะกินดีบ่เนาะ เฮงไงเฮงตายเขา
อ่าไอ้นายนี่กินข้อยเป็ดแล้ว
อืมแบบ ไก่เขา ไอ้
กินใช่ไหมคนจุดบ่ทันได้จุดธูปเท่เนาะ ไปเอาธูปหาได้ไป
หยุดแล้ว
ดอกไม้ก็โอ้ยดอกไม้มีบ่ล่ะ
ดอกไม้เครื่องคู่ดอกไม้ดอกเล็บหูแต่กินร้อน
ดอกไม้มันต้องเป็นดอกไม้สีขาวด้วยเนาะ
โอ้ยมาเป็นนี่ลีเนี่ยแม่
ดอกไม้สีขาวด้วยเนาะ
เออลูกหลานไปใส่นะ
มันเป็นหยัง ถามหาลูกหลานให้หยัง โอ้ยนอนกินคือจ้ะเนาะเอาอัน เอาน้ำเกลือปะ ฮะ โอ้อะ
เอาแต่น้ำปลาแดก
ต้องโทรโรงพยาบาล โรงพยาบาลด่วน เอาออกซิเจนมาใส่
น้ำเกลือว่าเอาน้ำปลาแดก
เอาเอาน้ำไปแดกยี่ห้อไหนบอกยี่ห้อพร้อมแล้ว
อันนี้ห่อใด
คนชาวบ้าน
<laughs>
ย่านย่านเจ้าของคนเห็น
คือว่าโอ้กินแล้วเป็นจังซี่มึงไปกินแม่มันสิว่า
อุ้ยอาชีพเป็นช่วงพี่มนต์ เป็นน้ำปลาแดกตาคนให้บ้านแล้วเป็นน้ำเนี่ย
ไปกินแล้วจะเป็นคือก้อยนี่ละ
เป็นได้ได
นี่แหละ หน้าตาดีๆแบบนี้ละ
บ้า
น้องกินคือใช่ปะ
กินแล้วรอดกินแล้วสวยอยู่สิ
เอากินซะสิ่งที่มักล่ะ กินแล้วไปผุดไปเกิดเด้ออย่าเบียดเบียนคนอื่นอย่าหลอกอย่าหลอน <laughs> เอา
รอดสิมาเนี่ยตัวใดก็ให้เลขให้เบอร์เนี่ย
ครับ
อืม
อืม
พอพอไปกิน
เอา
เออ
ให้แล้วแล้วบอกเลขลูกหลานเนี่ยตัวใดก็ได้
แม่นนี่หรอก
แนวใดดีกับพ่อได้เงินผัวกัน
บักพร้าวอะไรเงี้ยใช่
มันพาพอจะดี
อัดจะได้จะสิ้นเดือนแล้วนะ
เออ
นะ
นวดเสร็จแล้วกระทืบ
เดี๋ยวไม่มีสปอร์ตใหม่อัดนะเนี่ยเหรอไม่มีสปอร์ตจะลงนะ
โอ้ยเนาะบาปแตกจะเนาะมัน
จากนั้นเราไปฝนมีดเด้อ <laughs> อย่าเด้อ อันนี้อันนี้เจ ห่างใหญ่ได้เนี่ย เจนวดหายจะบ่ถือรางวัลบ่มื้ออื่นนะฮะ
ติดตัว
วันที่หนึ่ง
ป้า มีสองอย่างที่เจ้าจะถือ อันดับแรกถือรางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยวจะไปได้ไปซื้อ
อันที่สองเจ้าจะถือค้อนเจ้
เดี๋ยวจะเตรียมแจ้งเดี๋ยวไปซื้อไก่มาต้มใบกัญชา
น่าน่าจะเป็นไก่แล้ว
ไก่ต้มกัญชา
แกไม่กินไก่นะแกกินสดสด
ลากเอาไปทิ้งด้วย
กลับแล้วเข้าบ้านแล้ว
อืม
เออลาบไปเก้ากล้วยพุ่นพอดี
เรา
เด้
เลย
ไปก่อน
อเด้อ
เหตุไปทัวร์สองมันเศร้าก็ถือปรับแล้วสองร้อย
เออน่ะก็จะไปจ่ายค่าเน็ตเราตั้งใจจะจ่ายค่าเน็ตบ้านให้ซะหน่อย
อัน
ปล่อยให้แมงหมุนเฟ้งฟางอยู่นั่นแหละรอ
อ่ะอย่าได้เจถอดส่งได้เลยแล้วจะกระทืบแล้วเด้
อะไร
นานพ้นจะไปฝนมีดแล้วเด้
ถอดถอดส่งเหรอ
เออ
ปอดถุงแล้วมันยกยากเนาะมันใส่สูงยีนเนาะ มันจะค้าขา
อ่า
มันก็แทงบ่เข้าหรอก
บอ ไอ้เจ้า
มันหยาบมันหยาบมันมึน
เจ้าอย่าไปหาเห็ดเจ้าซักบ่เขาฟันบ่ฟันบ่เขาแมันบ่เจ้าไปซักมาแม่นบ่
แมน แมน
เจ็บ ปัญหาเจ็บท้องใส่ติ่งมาหั่นมีดเบิดโรงพยาบาลปาดบ่ได้แตกตายเด้อเจ้า
ก็
บ่แล้ว
จกเอาเอง
อันจังซี่ยังพอใครเด้แต่เวลาเขาขึ้นถาดเผาบ่ไหม้เลยแม่
โอ้อันนั้นปกติน่ะหยาบมึง
<laughs> คิดใหญ่
เอามันก็โดนค่ะ
โอ้ยเป็นอีหลีได้แม่ลูกค่ะแม่
ได้แล้วไปบ่เนี่ย
อัดสักไปเยอะๆเดี๋ยวส่งให้เน็ตมันตัดเพราะว่าสิ้นเดือนเราจะได้เปลี่ยนเทปไออัดสปอร์ตใหม่หมดสายยานพรุ่งนี้ก็วันที่สามเอ็ดแล้ว
มื้ออื่นได้ตัวดี ขอให้ทุกคนโชคดีทุกคน ได้ทุกคน อ่า <laughs>
เฮ้ยนอนตายด้วยหาเลยว่าไปเบิ่งลูกเบิ่งเต้า เฮ้ย เบียร์ เออแดกแดกขึ้นไป เจ็บไหมกู
โอ้ย ปักภาคนี่แม่ มึงตัวมึงตัว มึงว่ามึงเก่งเนาะ ยามไต่น้ำสายไฟมึงคือบ่ตกจักเที่ยซั่นน่ะ หามึงไต่ไปกินไก่น้อยเขาคาบแล่นไปพุ่น โอ้ย แม่มึงเอ้ยเนาะพุ่นน่ะแห่นน่ะจังเอามาให้กู
ดูว่าคนเก็บอยู่เนี่ย แถวก็ออกที่มันยังเลือดขาก็เหยียบบ่ได้ ตีนก็บ่ถึง อื้อ ตายอยู่นั่นล่ะ
ปุ๋ยมีข้าวเหนียวแช่ไว้บ้างหรือเปล่า แช่ข้าวเหนียวไว้สองสามสี่แก้ว
เว้ย มากินแม่งหรอก แข็งหนักนะจ้า
ไป อ่าคนเนี่ย คืนมาเอาไหมยักมาเอาไหม มันพลอยๆนึงเร็วๆมันพลอยๆนึงมาเหียนแข่งกันไว้
โอ้ยแล้วมาตัวกูอ่ะ
กินรวดมากินมากินอย่าเฝ้าไปมาเอาเนี่ย
แข็งหนักแข็งจ้า
มันบ่แข็งจักเม็ด
เดี๋ยวอ้วกใจแตก โอ้ยมีข้าวเหนียวแช่ไว้บ้างหรือเปล่า แช่ข้าวเหนียวไว้สองสามสี่แก้ว
เว้ย มากินแม่งหรอก แข็งหนักนะจ้า
ไป อ่าคนเนี่ย คืนมาเอาไหมยักมาเอาไหม มันพลอยๆนึงเร็วๆมันพลอยๆนึงมาเหียนแข่งกันไว้
โอ้ยแล้วมาตัวกูอ่ะ
กินรวดมากินมากินอย่าเฝ้าไปมาเอาเนี่ย
แข็งหนักแข็งจ้า
มันบ่แข็งจักเม็ด
เดี๋ยวอ้วกใจแตก